สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ในแมปสร้างเครื่องบินเนาะก็อันนี้ของเราเหรอ เฮ้ยเขาให้มาแบบอย่างนี้เลยเหรอ ผมนึกว่าให้มาประกอบเองซะอีกเฮ้ยของพี่เขาสุดยอดว่ะพี่ไปด้วยได้ไหมเนี่ยเรา ขับได้ไหมคือชิงขับอะไม่ได้เหรอ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยพี่เขามาแล้วว่ะไปดิพี่มึงคนขับเว้ยไม่ใช่กู ขับดิ เฮ้ยเดี๋ยวกูนั่งข้างหลังดีกว่าไปขับดิพี่มึงคนขับอ่ะมานั่งทำไมตรงนี้เฮ้ยลืมเปิดเสียงเกมนี่หว่าใช่ปะ เฮ้ยไปแล้วคุณผู้ชมไปแล้วโอ้โหมาดูนวัตกรรม ทำไมมัน เฮ้ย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 ไม่ใช่ตรงนั้นดิ เฮ้ยนั่นเสานะพี่ โอ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้โหหัวหลุด มึงขับอะไรของมึงเนี่ย มึงขับอะไรเนี่ยพี่ อะไรหน้าโอ้โห มึงขับอะไรของมึง โอ้เครื่องบินออกจะเท่ลำใหญ่ ที่ไหนได้ ไปได้ไม่ถึงไหนเลยโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองของเรากันบ้าง อันนี้ต้องซื้อก่อนปะ อ๋อต้องซื้อก่อนเหรอ อ๋อสอนไหนอะ อ๋ออยู่นี่ อ๋อตรงนี้ เปิดตัว อ๋อไปเลย อ๋อมีความเร็วมีน้ำมันแล้วมันบินขึ้นยังไงวะเนี่ย อ๋อคือมันจะบินไปเองเราแค่ควบคุมซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ กระจอกจังเลยของกู แล้วตังมีแค่95 บาทแล้วเฮ้ย เอาว่ามาดูกันใครจะไปได้ไกลกว่ามึงไม่พ้นเสานี้หรอกพากูชนไว้เมื่อกี้ มึงไปไม่พ้นเสานี้หรอกนี่ดู เอามันไม่ใช่ไอเทมให้เก็บเหรอ ก็นึกว่าแบบเหมือนไอเทมแบบ เขาเรียกไงอ่ะ booster หรือไม่ก็แม่งช่วยให้ลอยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นนะแม่งที่ไหนได้ชนแล้วเจ๊ง แล้วตอนนี้แต่อ๋อนี่ไงได้ตังค์มาแล้ว มีตังค์ใบพัดดิมีน้ำมันเชื้อเพลิงปะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะทำให้ดู เขา หมุนยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วแล้วแก้ยังไงเนี่ย ฮะอ๋อ แล้วเขาหมุนยังไงวะคุณผู้ชม เขาหมุนยังไงอะหมุนให้มันไปอยู่ข้างหลังอะมันไม่ใช่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ ถ้าอย่างนี้มันก็อยู่ข้างหน้าดิ เขาหมุนยังไงวะ กดแท็บ Z X C Q E R F G กดทุกปุ่มเลยแล้วกัน โอเค งั้นเรา มาใส่ข้างหน้าไหม เรามาใส่ตรงนี้ไง บนหัวเลยปั่นหัวกูไปด้วยระหว่าง ปั่นหัวกูไปด้วยระหว่างบิน เฮ้ยเอาว่าแรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่กูรู้แล้วบอลลูนมันไม่ใช่สิ่งที่เอาไว้ชน เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อล่าสุดเหรอเฮ้ยชิวๆรอบนี้แรงกว่าเดิมโอ้โหมีใครปาหินด้วยเฮีย มีใครเครื่องหินด้วยอ๋อไม่ใช่เครื่องหินครับปืนใหญ่โอ้ยชิวๆมึงยิงไปข้างนู้นหรือข้างนี้กูตรงกลางก็จบแล้ว ปัญหาเอาสกด spacebar เพื่อโดดลงเหรอ เอาแล้วใครจะไปรู้ล่ะพี่ ผมนึกว่า คือผมลองกด spacebar เพื่อแบบเผื่อมันจะยกตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เชี่ยใครจะไปรู้เดี๋ยว โอ้อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เหรอปล่อยเครื่องบินไปแล้วคนรออยู่ที่บ้าน เครื่องบินเก็บแต้มให้อะไรอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยได้ปะกูหลักลองเหมือนกัน เฮ้ยกูโดดแล้ว <laughs> ทำไมกูติดเนี่ยโอ้โห กูติดไอ้เชี่ยเอ้ยตัวติดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิแล้ว ไม่ใช่กดผิดกดผิดกดผิดเอาใหม่ ได้ปะ เราจะได้ตังค์ป่ะเรามีตังค์เท่าไหร่นะเรามีตังค์200กว่า เฮ้ยได้อยู่ปัญหาคือกูตกอยู่ตรงนี้ เฮ้ยยังไปได้อยู่เหรอ281 บาทนะ281 บาทระยะทาง 2,800 เฮ้ยยังไปได้อีกเหรอ อุ้ยไปถึงไหนวะเนี่ยเครื่องบินกูสุดยอด ขอรอดูแป๊บนะจะไปได้ถึงไหน มี281นะระยะทาง2,800อันนี้คือยังไปได้อีกเหรอนี่ยังไปอยู่เหรอ 2,800นะระยะทาง 2,800 2,847ได้ปะไหนอะ น้ำมันหมดแล้วนี่ทำไมมัน อะไรวะเนี่ย อ๋อตังได้คุณผู้ชมตังได้แต่ระยะทางยังอยู่ที่เดิม อ๋อ อุ้ยเยอะระดับตำนานเลยอะอ๋อ2,500ปัญหากูมีแค่300อะดิ โอเคแล้วก็ ปีก2ได้ไหมปีก2ถังน้ำมัน2ใบพัดอันนี้มันเป็นใบพัดหน้าดิมีใบพัดหลังปะใบพัด500งั้นเอา ใบพัด เพิ่มสักเรามี1 1 2 3มี3มาละน่าจะพอ โอเคทีนี้เราจะต้อง เคลียร์ทั้งหมดก่อน โอเคเราจะเคลียร์ทั้งหมดก่อนแล้วก็ ไม่ใช่บล็อกเลขอะไรนะเลข5ถ้าเราใช้เป็นบล็อกเดียวใช่ปะ แล้วก็2ฝั่งเพื่อที่จะตั้งใบพัด2ข้าง แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ปีกเครื่องบินมันจะลำบากไหมอ่ะ ถังน้ำมันปีก ผมว่าไม่ได้แน่เลยว่ะ ต้องการซื้อบล็อกเพิ่มอ่ะมีตังอีกปะขอบล็อกเพิ่ม แล้วถ้าบล็อกตรงนี้หมดอ๋อมันต้องรอเวลาด้วยเหรอ วิลำบากว่ะ โอเคแล้วเราก็จะใส่ปีก ตรงนี้ไปอีก2ปีกโอเค เสร็จแล้วก็ที่นั่งคนขับเราจะ นั่งบนนี้เลย แล้วก็ใบพัดใบพัดใบพัดแล้วก็ข้างหลังเป็น ถังน้ำมันใส่ข้างแล้วกัน อ่ะลองดูแล้วกันคุณผู้ชม นี่นวัตกรรม1 2 3ปล่อยตัว เอาว่าเฮ้ยขึ้นสูงสูงอยู่รอบนี้สูงอยู่ ความเร็วก็ถือว่าใช้ได้กำลังดี สถิติของเราอยู่ที่ 2,847 นะ รอบนี้เราจะไปให้เดี๋ยวพี่ยอดเขาด้านหน้าเรียบร้อยเสยไปปีกเสีย มาแข่งกันโอ้ยกูเร็วกว่าอีกอะดูดิน้องเขาอุ้ย เขาแซงว่ะเฮ้ยเขาปาดว่ะไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดด้วยโคตรหยาม ไม่เป็นไรกูไปก่อนละ ตอนนี้เราได้เท่าไหร่วะ ไม่ได้กินหรอกแค่นั้นอ่ะเฮ้ยน้ำมันหมดเหรอน้ำมันหมดแล้วไอ้เชี่ยแล้วมัน 3-4 แท้ง หมดเร็วจังวะเฮ้ยพี่ก็ชนกับเสาแล้ว เสาเสียว นี่ดูนวัตกรรมของจริงอ่ะมันอย่างนี้ กูลงน้ำก่อนแน่เลยเฮ้ยอีกขออีกนิดนึง ระเบิดเลยโอ้ขาขาด โอ้ย 6,800 แน่ ไม่นานกูแซงใช่ไหมเดี๋ยวแซงพี่ๆเขาให้ดู เป็นเพราะน้ำมันหมดปีกมาอีก2บล็อกมาหมดเลย โอเคแล้วก็ถังน้ำมัน เหมาใบพัดมาอีก2ที่นั่งไม่ต้องเพราะกูจะไปคนเดียว โอเค บล็อกอันไหนบล็อกเลข2เนาะ บล็อกเลข2โอเคแล้วก็ โอเค เดี๋ยวนะ โอเคอีกบล็อกนึงต่อตรงนี้ เหลือเท่าไหร่เหลืออีก2ใช่ปะ โอเคแล้วก็ปีกอีกคู่หนึ่งปีกผมจะใส่ตรงนี้แล้วกัน โอเค โอเคปีกอันนี้คือปีก เท่ากันปะเนี่ย ไม่ปีกข้างนี้มันดูน้อยกว่าวะ ต้องอย่างนี้ดิ แล้วก็ใบพัดใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ถังน้ำมัน โอ้โหแม่งเครื่องบินกูมีแต่น้ำมัน โอ้โหอยากกระทุกไปขาย ทุกน้ำมันไปขายว่ะ โอ้โห เอาล่ะมาดูกันนะครับตอนนี้สถิติอยู่ที่ 6,800 นะคนที่ได้เยอะสุดอยู่ที่ 13,000 มาดูกัน มาแล้วเป็นไงโอ้โหรอบนี้ บอกเลยว่าทุบสถิติ แน่นอน อันนี้คือเราบังคับได้แค่ซ้ายขวาใช่ป่ะเราไม่ต้องกด W หรือกด Shift Space Bar เพื่อให้มันขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราแค่ บังคับซ้ายขวาใช่ป่ะ คือกลัวจังเลยกลัวถ้าก้มหน้าอย่างนี้แล้วเครื่องบินมันจะเอาหัวทิ่มอ่ะ น่าจะไม่เกี่ยวหรอกเนาะ มันน่าจะไปเรื่อยๆของมันอ่ะเราแค่ควบคุมซ้ายขวาแล้วมั้ง แค่ไม่ให้ชนก็พอโอเคทำลายสถิติตัวเองอยู่ข้างหน้านี้เองครับที่บอลลูนเนี่ย โอเคเรียบร้อยทำลายสถิติแล้วเรียบร้อย โอ้ยเชี่ยเอ้ยยังจะชนอีกโอ้ยแม่ง พลาดไปนิดนึง แต่น้ำมันกับความเร็วก็ โอ้โหคือแม่งปีกหายเครื่องหายโอ้โห เช็ดเข้ เฮ้ยพลาดหน่อยจริงๆเราน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เมื่อกี้แม่งมันนิดนึงอ่ะไม่เกี่ยวนิดนึง เพิ่งจะเล่นเพิ่งจะบินได้ 2-3 ครั้งด้วยแหละ ยังไม่ชินเส้นทางเนาะตรงนี้เพิ่งจะมาถึง เฮ้ยแต่ก็ยังไปได้ไกลอยู่นะ เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่อย่างน้อยก็ทำลายสถิติเก่าแล้ววะ แต่อาจจะไม่เท่า คนที่ได้ที่13,000น่า จะยังอีกไกล โอเคจอดนิ่มๆจอดนิ่มๆนิ่มๆเลย ตูมซ่าโอ้โหตังนี่กระจายเฮ้ยกูเกือบทำลายสถิติแน่ เดี๋ยวกูแซงให้ดู มีเท่าไหร่นะมี600เอา ถังน้ำมันมาก่อน <laughs> ถังน้ำมันมาก่อนเลย มาอีกทีคุณผู้ชมรอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาด มารอบนี้จริงจังแล้ว เข้าสิงเลยได้ไหมโอ้โหดูลำบากว่ะ โอเค อย่างนี้เลย เมื่อกี้ปีกกันไปเกี่ยวนิดนึงอะเนาะ คือต่อให้เราก้มหน้าอย่างนี้มันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะมันก็คงจะแบบเขาเรียกไง มันคงไม่แบบเอาหัวทิ่มอะเนาะ โอเค กูจะทำลายสถิติของคนแรกให้ดูชนะ ค่อยๆไปค่อยๆไประวังระวังปีกจะไปเกี่ยวอย่างเดียวเลย โอเคตรงนี้โอเคละ เมื่อกี้เราเกี่ยวตรงนี้เนาะ โอเคสวยไปได้ แจมแจมอยู่ ทำลายสถิติเว้ย เดี๋ยวถ้าเห็นธงของเราก็ เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวจะถึงธงของเราแล้วคือเมื่อกี้ช่วงตรงนี้เราช้าด้วยเนาะ อ๋อเรามาเกี่ยวตรงนี้ป่ะ โอเค ทำลายสถิติของเราแล้ว เหลือแค่ทำลายสถิติของคนที่ได้ที่หนึ่ง ไม่เอาลูกปืนใหญ่นะ โอ้ยน้ำมันจะหมดอีกแล้วว่าเชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้หมดแล้วน้ำมัน หมดแล้วแต่ว่าน่าจะขึ้นที่หนึ่งแล้วล่ะตอนนี้ เราน่าจะขึ้นที่หนึ่งสบายสบาย โอเคได้อยู่ประมาณ คิดว่าประมาณ16,000อ่ะ18,000แล้วกัน ถึงปะ17,000ได้มาอีก700 700เอาอะไรดีวะ โอ้ อยากนั่งเหมือนกันพี่ขอเก้าอี้เพิ่มหน่อยดิเก้าอี้ มาไปกันให้หมดเลยไปให้หมดเลย อีกอันนึงอีกตัวนึงขอเอาเลยเฮ้ยไป นั่งดิพี่พวกเราสี่คนจะไปด้วยกันไปสู่ดวงดาวของพวกเรา ลุยเลยไปให้ถึงดวงดาวไปถึงพี่โอ้โหเสียว เฮ้ยเอาว่า โอ้ เฮ้ยสุดๆสุดๆว่ะ โอ้โห เป็นไง step คือผมว่าปีกหลังอะน่าจะเกี่ยวกูว่าเกี่ยว เฮ้ยโอ้โห อุ้ย step ว่าเฮ้ยปีกหลังยังไม่หายเลย โอ้โห เจ็ดเค อุ้ยปีกหลังยังอยู่อ่ะขับได้ไงวะเนี่ยเฮียปีกกว้างขนาดนี้ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ที่ว่าเฮ้ยอย่าแซงไอ้นี่นะเว้ยอย่ามาแซง เขาเรียกไงอะสถิติกูนะเว้ยเฮ้ยโห โอ้โหเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง โอ้ยเชื่อแม่งกดผิดเอาเรื่องโอ้ยกูจะพิมพ์คำว่าเอาเรื่องแม่งเสือกไปกดโดนหยุดอัดอีกเมื่อกี้ เฮ้ยนี่เขามาได้ไกลอยู่นะ เฮ้ยทำไมเครื่องเขามันแรงขนาดนี้วะเนี่ยอ๋อ ใบพัดแม่งโคตรเยอะเลยนี่หว่า อ๋อปีกหลังหายไปแล้ว <laughs> ปีกหลังหายแล้วคุณผู้ชมน่าจะหายไปสอง ฝั่งนี้ก็น่าจะหายไปเหมือนกัน เฮ้ยอย่าทำลายสถิติกูนะ โอ้ยเอาว่าเฮ้ย step เขาดี เอาว่ามีกระตุกแบบ เขาเรียกไงอะกระตุกเพื่อแบบหักเลี้ยวอะ เอาว่าอันนั้นมันอยู่ในแผนใช่ไหม พายุแล้วพายุแล้วเกี่ยวไปทีนึง ตูมเฮ้ยทำไมไม่ระเบิดโอ้โหกระเด็นเลยกูยังดีที่หัวยังอยู่ ไปไหนเนี่ยเก้าอี้ติดตูดมาด้วย โอเคคุณผู้ชมครับก็อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของ part นี้แล้วนะก็ตอนนี้มันปลดมาได้แค่ถึง booster จรวดเนาะก็ซื้อไปเลย2บอลลูน1ใบพัดอย่างดีจัดมา3เลยน้ำมันก็จัดมาเลยปีกก็จัดมาอีก2โอ้โหร่ำรวยจริงถังน้ำมันนี่ขอเน้นๆใบพัด จัดมา4ถังน้ำมันจัดมา8โอ้โห รวยแบบอื้อซ่าเหลือเกิน โอเครอบสุดท้ายต้องจัดให้หนักหน่อย เอาละ เติมถังน้ำมันเข้าไปเติม เติมเติมเติม ถังน้ำมันเหลือกี่ถังเหลืออีก3ถัง ตรงนี้หน่อย ตรงไหนอีกวะ ถังน้ำมันเหลืออีก2ถังก็ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ โอเคต่อไปก็จะเป็นปีก ใส่ ตรงนี้แล้วกันยังไม่เกินจาก ที่ควรจะเป็นคือผมไม่อยากให้มันยาวกว่านี้ ผมว่าแค่นี้ผมพอใจแล้วนะ คือถ้ามันยาวกว่านี้เดี๋ยว มันจะไปชนนู่นชนนี่ โอเคแล้วก็ใบพัด ติดตรงปลายปีกนี้ แล้วก็ มาปีกนี้โอเคเสร็จแล้วก็เหลืออีก2ใบก็ใบพัดหลังหน่อยแล้วกัน โอเคเสร็จแล้วก็อันนี้เป็นถังน้ำมันที่ดีกว่าเดิม โอเคต่อท้ายเลยต่อท้ายเลย เอาละรอบนี้คือแบบจัดเต็มจริงๆ อันนี้คือ สุดๆแล้วนะรอบนี้แล้วก็เดี๋ยวตัดคลิปก่อนเนาะแล้วก็ เอาไว้ค่อยมาต่อกัน part ต่อไปเนาะแต่ว่า มันอาจจะสุดแล้วก็ได้ที่เหลือก็แค่รอให้ได้ซื้อ ของที่มันดีสุดอะ โอ้โหไว้บนหลังคาเลย ได้ด้วยเหรอเนี่ย ได้ก็ได้กูก็ตามใจเขาแล้วกัน เดี๋ยวนะ มันไม่ balance เลยอะโอเค อันนี้เป็นไอพ่นใช่ป่ะไอพ่น ติด ไอพ่นมันติดยังไงเนี่ยนี่หรอ ใช่เออ เฮ้ยทำไมไอพ่นมันอยู่อย่างเงี้ย ใช่เออ เฮ้ยไม่ใช่อ๋อไม่ใช่นี่มันเป็นบอลลูนเชี่ย อันนี้เป็นบอลลูนที่จะทำให้ไปได้ไกลขึ้นติดไว้ตรงกลางเลยครับเพราะว่าข้างหลังมันชอบแบบ ลงก่อนอะ เดี๋ยว มันคนละที่กันวะเนี่ย โอเค โอเคเสร็จแล้วก็อันนี้เป็น booster จรวดเอาว่ะ คือเต็มยศกว่านี้กูก็ไม่รู้แล้วนะ คุณผู้ชมเต็มยศอ่ะโอ้โห เต็มเหนียวข้าวเหนียวติดฟัน โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราพร้อมลุยแล้ว โอเคพร้อมแล้วครับมีคนที่ได้สถิติ 58,000 อยู่เราจะแซงเขาให้ได้โอเค1 2 3มาว่ะโอ้โหเอ้ยต้องกดในตัสเองด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเราต้องกดเองด้วยอ่ะ โอ้โห โคตรเร็วเลยเชี่ยโคตรเร็ว โคตรเร็วเลยโคตรเร็วเลยตอนนี้ตรงนี้กูรู้ทริคแล้วนี่เป็นไง เป็นไงช้ำอยู่ช้ำอยู่ เอ้ยช้ำโทษพูดผิด อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันถึงลากไม้เร็วจังเลยอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะมันไม่น่าจะถึงเร็วขนาดนี้อ่ะอุ้ย เดี๋ยวนะมันไม่เหมือนเดิมหรอแมปอะ ถ้าคุณผู้ชมไปดูตอนอัดต้นคลิปอะ กับตอนนี้แมปมันไม่เหมือนกันนะอันนี้คือผมย้าย ผมออกแล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่เนาะ โอ้มันมี map เปลี่ยนไปด้วยเหรอวะเนี่ยผมนึกว่า map จะเหมือนกันซะอีกนะ โอเคอีกที เอาละ โอ้นี่กูต้องจำ map ใหม่อะเนี่ย map มันไม่เหมือนเดิมจริงๆนะ คือไอ้รากไม้มันไม่สมควรจะโผล่มาเร็วขนาดนั้นอะ คือมันโผล่เร็วมากเลยก่อนหน้านี้คือไปไกลมากเลยนะกว่าจะถึงรากไม้อะ โอเคโอเคได้อยู่ ไนตัสบูสโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงอือหืออือหือ ขออีกที <laughs> ขออีกที boost ตั้งแต่วันไปเลยแล้วกันตั้งแต่อุ้ยเชี่ยแม่งเร็วเกินก็ชนบอลลูนอ่ะมันไม่ทัน บินขึ้นดีอ่ะ คือมันยังบินขึ้นไม่สุดอ่ะ โหไอหินโค้งหินย้อยนี่แม่ง อันตรายเหมือนกันนะ อ๋อนี่ booster ถ้ากูชนปืนใหญ่มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ boost หมดแล้ว เอ้าทำไมมันยังเหลืออีกหนึ่งอ่ะ มันไม่ได้มีหนึ่งเหรอ โอเคได้อยู่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อย่าเพิ่งยิงนะปืนใหญ่ โอเคได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่แหละนี่เรียบชายฝั่งไปเลย เรียบ เฮ้ยต้นไม้มาถึงเร็วจัง ต้นไม้มันออกมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวตรงนี้มันไม่มีนะ เอาบูสไปแล้วกดไม่ได้แล้วเฮ้ยต้นไม้มันไม่มีอ่ะมันไม่น่าจะมาเร็วขนาดนี้อ่ะ แล้วไอ้ภูเขาน้ำแข็งเมื่อกี้มันก็ไม่มีด้วยแล้วตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ไม่เคยเห็นว่ะ โอ้โหมีรอดช่องแคบมะละกาอีกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ทำลายสถิติได้ไหมเนี่ย โอ้ยใช่ไหมสะดุดรักมัดใจชู้ เอาว่ะเอาว่ะ นี่คุณผู้ชมหน้าปืนใหญ่แนะนำเลยภูมิใจนำเหนือหน้าปืนใหญ่อ่ะดีงามจัด โอ้โหเป็นไง ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่กูว่าน่าจะทุบ โอ้ยทุบสถิติ ยังได้อยู่ยังได้อยู่รากมงรากไม้เหี้ยอะไรไร้สาระ เป็นไงเป็นไง ยังไปอีกไปอีกไกลกว่านี้ไกลกว่านี้ เท่าไหร่ 64,000 ครับ ทำลายสถิติเรียบร้อยเฮ้ยแต่แมปมันไม่เหมือนเดิมจริงๆนะ แมปมันไม่เหมือนอะกับตอนเล่นต้นเกมอะ เอ้ยไม่ต้นเกมต้นคลิปอะ แมปมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเว้ย ปีกมา2ถังน้ำมันเหมาเลยเอาน้ำมันเยอะๆ ใบพัด3ถังน้ำมัน4โอ้ยถังน้ำมันเอาให้หมดเลย โอเคคุณผู้ชมก็ part นี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ถือว่าไปได้เอ๊ะ อ๋อหรือว่าที่มันใส่เพิ่มไม่ได้เพราะมันถึงขอบอันนี้วะ แล้วทำไมมันไม่ขยับไปข้างหน้าอีกสักนิดวะ อาจจะเป็นเพราะเราสร้างเองเนาะเราอาจจะต้องสร้างขยับมาอีกแต่ผมว่า พอใจแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งละ ได้ 60,000 กว่านี้ก็ถือว่ายิ้มอยู่ โอเคคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกม Roblox ใน part นี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ขอบคุณครับ Let's go ปิดคลิปกันหน่อยติดเลยในตัสบูสนี่เป็นไง ช่ำพอไหมช่ำพอไหม เป็นไงเป็นไงเป็นไง เฮ้ยแจมอยู่ว่ะ เป็นไงเป็นไงพี่ บูสได้อีกป่ะไม่ได้แล้วโอ้อะไรมันหลุดไปหมดเลยวะเนี่ย แทกนิดเดียวแม่งหลุดมั่วซั่วมากเลยหลุด หมดเลยโอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ฮุบฮุบ แนะนำเลยคุณผู้ชมแนะนำเลยเรียบหน้าปืนใหญ่อะผมว่าปลอดภัยเว้ย หน้าปืนใหญ่เนี่ยในแถวหน้าปืนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ซวยโดนลูกปืนใหญ่จริงๆผมว่าปลอดภัยว่ะ คือมันไม่ต้องไปกังวลแบบไอหินย้อยหินงออะไรนั่นน่ะ เนี่ยเห็นปะ เฮ้ยกูไปเฉี่ยวปืนใหญ่หรือไงทำไม <laughs> มันหลุดหมดเลยวะเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะคือหน้าปืนใหญ่ผมว่ามันโอเคนะ คือมันสามารถแบบเล่นได้อะ